แสงตะวัน
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราสี่หนุ่มจะ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูคอนเสิร์ต น่าจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ครั้งแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากโควิดนะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ เป็นคอนเสิร์ตสายเพื่อชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คอนเสิร์ตใหญ่ของเรานะครับ จะมีใครมาบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ดวงดาวนะครับ มีไววิทย์ มีน้าหมูพงเทพนะครับ มีน้าหงาคาราวานนะครับ แล้วก็มีพี่มนุษย์พุทธานะครับ มีพี่โอลาน มีคาราบาวเต็มวงนะครับ แล้วก็สุดท้ายมีคัมภีร์นะครับ พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ เดี๋ยวตามพวกเรานะครับ ไปเที่ยวชมคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตในครั้งนี้ด้วยกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ go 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 go
วันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิต
โอ้สิบปีคนเดียวฮะ
โอ้ยถามนี่
โอ้สิบปีคนเดียวครับ
โอ้เจ็บปวดเจ็บปวด
ใจใจดำจริงๆเลยไม่น่าถามเลย
ผมห้าสิบสอง
เออ
แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน
กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปทมความทุกข์ระทม
โบกรถข้างทางฝ่าฟันน้ำคำห่วงใย ถ้ารักคนเที่ยวใหม่ ช่วยนำพาน้องนางบ้านนา มาดู
เหมือนดังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าคอยหา ลมช่วยพัดมากระซิบข้าง
กว่าจะเป็นต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืนใหญ่โตงดงามเนิ่นและนาน ที่สั่งสม เป็นร่มเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ กว่าจะเป็นสายทาน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไป ชมคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตด้วยกัน
กว่าจะเป็นสายทานล้นหลา
คอนเสิร์ตครั้งนี้สนุกมากครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกด้วยกัน
ไหลระเริงหล่อเลี้ยงผู้คน
รอบหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ตามผมไปเที่ยวด้วยกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้
เนิ่นและนาน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ
ที่ปลาน้อยร้อยเส้นใหญ่ ว่ายถักทอเป็นทานทองให้ผู้ทุกทน